สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ พาทุกท่านมาพบกับการรื้อถอนตลาดเทวราชในจุดนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีรถขุดล้อยางเข้ามาในพื้นที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่าในส่วนของตลาดที่อยู่ติดกับคลองผดุงกรุงเกษม ตอนนี้ก็ไม่เหลือร้านค้าสักร้านเลยครับ เพราะว่าถูกรื้อถอนออกมาหมดแล้วนะ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีเช่นเคยครับ ซึ่งผมเองก็จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มไปที่ท่าเรือเทเวศร์ ซึ่งบริเวณนั้นเองตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ ในส่วนของการรื้อถอนตลาดเทวราช ตอนนี้ผมมาถึงท่าเรือเทเวศร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งระยะเวลาจากท่าน้ำนนทบุรีมาถึงที่นี่ก็ประมาณ สามสิบ นาที ยังไงเราเดินมาชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างกันต่อเลยครับ พอเดินลงจากท่าเรือมาก็จะพบกับถนนกรุงเกษม ซึ่งด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีตลาดต้นไม้มาตั้งอยู่นะครับ ซึ่งแต่เดิมตลาดต้นไม้ในบริเวณเทเวศร์ก็มีอยู่แล้วครับ แต่จะอยู่บริเวณด้านหน้าจุดนั้นนะครับ บริเวณฝั่งตรงข้ามกับวัดนรนาถสุนทริการามครับ เส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ก็คือในส่วนของตลาดเทวราชที่อยู่ติดกับคลองผดุงกรุงเกษม ที่ผมจะมาอัปเดตการรื้อถอนในวันนี้ครับ ซึ่งแต่เดิมก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ หลังจากที่มีการรื้อถอนตลาดในบริเวณนี้ออกไป บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมจะมีพื้นที่เพิ่มมามากขึ้นขนาดไหน สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษม ระยะทางโดยรวมก็จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร แบ่งออกเป็นทั้งหมด หก โซนนะครับ โซนที่หนึ่งก็คือโซนตลาดน้อย ระยะทางจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ เมตร โซนที่สองนะครับ โซนหัวลำโพง ตั้งแต่ช่วงของสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก ระยะทางจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งโซนนี้ก็จะมีระยะทางยาวที่สุดเลยนะครับ โซนที่สามก็คือโซนโบเบ้ ตั้งแต่สะพานกษัตริย์ศึกถึงสะพานจตุรพักษ์รังสฤษดิ์หรือสะพานขาวครับ ระยะทางก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โซนที่สี่ก็คือโซนนางเลิ้ง ช่วงจากสะพานจตุรพักษ์รังสฤษดิ์หรือสะพานขาว ถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ ระยะทางก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรครับ โซนที่ห้า สถานที่ราชการ ช่วงจากสะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงสะพานเทเวศนฤมิตร ระยะทางจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรครับ และช่วงที่หกนะครับ ก็คือช่วงที่เรามาถ่ายในวันนี้ ก็คือด้านหน้าจุดนี้ครับ ช่วงเทเวศร์ เริ่มตั้งแต่สะพานเทเวศนฤมิตรถึงท่าเรือเทเวศร์ ระยะทางก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรครับ รวมทั้งหมด หก โซนนะครับ จะมีระยะทางโดยรวมอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ ช่วงที่ผมมาถ่ายก็เห็นรถขุดล้อยางเข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่พนักงานนี่เข้ามารื้อถอนในส่วนของสิ่งต่างๆในบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปที่บริเวณเทเวศร์แห่งนี้ก็หลายครั้งครับ ผมเองก็คิดอยู่นะว่าบริเวณฝั่งตรงข้ามที่เป็นตลาดเทวราชจะมีการรื้อถอนหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการรื้อถอน ผมเองก็รู้สึกดีนะครับที่บริเวณนี้จะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้น ยังไงเราเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกันครับ หลังจากที่มีการรื้อถอนเสร็จแล้วจะถูกพัฒนากลายไปเป็นแบบไหน ยังไงก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกันครับยังไงตอนนี้เราข้ามไปชมในฝั่งของตลาดเทวราชที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนกันเลยครับ ข้อมูลจากทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครนะครับ เขาได้บอกกันว่าสำนักการโยธาร่วมกับสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมตลอดแนว ตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษม เพื่อฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตนอกจากนี้ได้ย้ายผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการจัดระเบียบให้ไปทำการค้าที่โซนตลาดสดบริเวณลานโพและด้านข้างที่จอดรถบริเวณด้านหลังตลาด เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ค้าได้มีสถานที่ประกอบการค้าเป็นการชั่วคราว โดยผู้บริโภคก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ตามปกติครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครด้วยครับ หลังจากที่มีการรื้อถอนร้านค้าในบริเวณนี้ออกไปแล้วนะครับ ผมว่าบริเวณนี้ก็ดูกว้างมากขึ้นเลยนะ ซึ่งบริเวณที่อยู่ติดกับคลองผดุงกรุงเกษมเท่าที่ผมสังเกตดูตอนนี้ก็ไม่เหลือร้านค้าสักร้านเลยครับ แต่ที่เห็นเป็นอาคารด้านขวามือตอนนี้ก็ยังมีการค้าขายอยู่นะครับ จากจุดนี้เป็นต้นไปบริเวณด้านหน้าก็จะมีในส่วนของหลังคาในส่วนของแนวรั้วที่อยู่ริมคลองอยู่ครับ ยังไงเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมขอหลบรถขุดทางด้านหน้ากันนะ ด้านหน้าจุดนี้ก็ยังมีแนวรั้วอยู่ครับบริเวณด้านซ้ายมือนะ ส่วนถ้าเรามองตรงขึ้นไปก็จะเห็นในส่วนของโครงสร้างของตัวหลังคาอยู่ครับสำหรับตลาดเทวราชแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณของปากคลองผดุงกรุงเกษม ถนนศรีอยุธยา แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานครครับ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยช่วงเวลาที่คนหนาแน่นเลยก็จะอยู่ที่เวลา ห้านาฬิกาถึง แปดนาฬิกา สินค้าหลักของตลาดก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ครับ เนื้อหมู เนื้อไก่ อาหารทะเล และที่นี่เองก็จะมีสัตว์สำหรับนำมาปล่อยด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นปลา ปลาไหล พวกเต่า ซึ่งถ้าใครนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาผ่านมาบริเวณท่าเรือเทเวศร์ก็จะคุ้นตากันดีนะครับ จะมีคนมาปล่อยปลาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ บริเวณท่าเรือเทเวศร์แห่งนี้สำหรับการเดินทางมาที่ตลาดเทวราชแห่งนี้ก็มาได้หลากหลายเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ ถ้าใครนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาก็มาได้ครับ ขึ้นที่ท่าเรือเทเวศร์ และก็เดินข้ามคลองผดุงมานะครับ บริเวณด้านหน้า พอข้ามมาก็จะพบกับตลาดเทวราชเลยครับ หรือถ้าใครนั่งรถโดยสารประจำทางมาก็มาลงที่บริเวณด้านนอกได้นะครับ ที่ถนนสามเสน และก็เดินตรงเข้ามาก็ไม่ไกลเลยครับ รวมถึงในอนาคตนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ก่อสร้างเสร็จ ก็จะยิ่งทำให้การเดินทางมาที่ตลาดเทวราชแห่งนี้ยิ่งสะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้บริเวณนี้มากที่สุดเลยก็คือสถานีหอสมุดแห่งชาติครับ ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าไปด้วยกันนะครับสำหรับการรื้อถอนในบริเวณนี้ เดี๋ยวผมเองก็จะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะก็แล้วกันครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ด้านนี้ถ้ามองตรงไปก็จะเห็นกับแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านขวามือก็จะเป็นวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร ยังไงวันนี้ผมเองขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะไปนั่งน้องนมเย็นรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ